ย่าขอสั่งให้หลานเลิกติดต่อกับนางงามคนนั้นเด็ดขาด ย่าไม่ฟังข้ออ้างใดๆทั้งนั้นเข้าใจไหม
ครับ
Morning ครับชอน
ครับพี่ชอน
ว่าไง
มีเพลงใหม่พี่
เริ่มวันใหม่ด้วย Boss Coffee ดื่มด่ำระดับบอสได้ทุกที่ Boss Coffee
หลอนเมื่อชุดเก่งไม่หอม
ใช้ปรับผ้านุ่มเข้มข้น Essence Extra Care นุ่มหอมติดผ้านานถึง สามสิบ วัน happy
ปรับผ้านุ่มเข้มข้น Essence Extra Care
ลูกแฝดของชมชอบต่างกัน แต่ต้องการโภชนาการที่ดีเหมือนเหมือนกัน ชมเลือก Enfagrow Gentle Care ให้ยุที่มี พี เอช พี มีโปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน และ Enfagrow A plus ให้พี่สาย ชมเลือกสิ่งที่ชมว่าใช่
Enfagrow A plus Gentle Care
ช็อกโกมูโช ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยส่งพนุ่ม bad boy
ช็อกโกมูโชไม่แซดแต่อร่อย
ทั้งวันลูกกลับมาบ้านพร้อมสิ่งสกปรกและเชื้อแบคทีเรียที่อยู่รอบตัว แม่เลือกใช้สบู่เดตตอลช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สะอาดสุขภาพดี ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
เป้าหมายของชีวิตคืออะไร
อายุยี่สิบต้องมีรถแล้วป่ะ
อยากมีบ้านริมทะเลจัง
อยากเปิดร้านกาแฟอ่ะ
ได้ไปถึงความสำเร็จที่ฝันไว้ หรือจริงๆแล้ว เป้าหมายชีวิต อาจเป็นเพียงสิ่งเล็กๆที่ทำให้ทุกช่วงเวลามีความหมาย
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน
ขอให้ชีวิตปัวปัง
ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วยดีน่างาดำมีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระสองเท่าจากสูตรเดิม
พี่เบลล่าคนสวย
ดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็น